เอาเลยครับผมก็ ต้องขอกราบสวัสดีชาวCrazy Action ทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GORNFER เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่กรณ์ไม่ได้มาเล่นเกม Crazy Action นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยและท่านผู้ชมที่มาใหม่หรือน้องใหม่ หรือว่าคนที่เพิ่งมาดูคลิปแรกๆนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอย่างหนึ่งเลยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับอุ้ยเมื่อกี้กระตุกนิดนึงต้อง โทษทีนะครับ วันนี้เราจะมา เล่น เกมเคาน์เตอร์สักนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะมาดูวิธีการเล่นนะครับ ปุ๊บมันเล่นยากนะครับผมบางสำหรับบางเครื่องที่ บอกว่าดาวน์โหลดเล่นไม่ได้นั้นไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่ว่าทำตามพี่กรณ์แล้วมันดาวน์โหลดไม่ได้เอ้ยเล่นไม่ได้มันเล่นได้นะครับ มันเล่นได้แต่น้องๆอ่ะมัน ไม่ได้ทำผิดหรอกมันบางเครื่องมันก็เล่นไม่ได้ บางเครื่องมันก็เล่นไม่ได้นะครับผมโทษพี่กรณ์ไม่ได้เพราะพี่กรณ์สอนละเอียดจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพี่กรณ์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม ไม่นะครับไม่ได้มีตุกติกอะไรนะครับก็สอนจริงๆนะครับ สอนจริงๆนะครับผม พี่กรณ์สอนจริงๆคือแบบไม่ได้โกหกน้องๆว่าเนี่ยมันติดตั้งแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็มันตามนั้นเลยเดี๋ยวพี่กรณ์จะทิ้งลิงก์ คลิปให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งในใต้คลิปแล้วกันนะครับแต่นี่พี่กรณ์ไม่ได้เล่น mod PB นะครับพี่กรณ์เล่น mod เคาน์เตอร์ธรรมดานะครับผม อยู่ไหนวะ พอรู้สึกเออ ออกฟ้าร้องวะ เกมนี้แบบมันไม่มีโหลดนะครับในPlay Store หรือเห็นมีคนบอกพี่ก่อนว่าใน 4399 มีดาวน์โหลดว่ะ ก็ลองดาวน์โหลดเอ้ยบอมเอ้ยด่านวางระเบิดเหรอ แล้วกูจะรู้ได้ไงล่ะครับเพราะกูไม่เคยเล่น A เหรอ เกเอาที่จุด A เหรอ อ๋อ มึงวางจุด B ใช่ป่ะเดี๋ยวดิกูเล่นไม่เป็น เรา เรียก นี้แล้วก็คิวเริ่มใหม่นะครับ <coughs> นี่พี่ก่อนไม่ได้ลงมอดปืนนะครับผมเป็นPB เคาน์เตอร์ธรรมดานะครับไม่ใช่เคาน์เตอร์ PB นะครับผม ขี้เกียจเล่นเคาน์เตอร์ PB มันแหลก ไป นี่แหละมีเพื่อนละ แต่ถ้าว่ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับข้างบ้านอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะเขาทำกับข้าวอยู่ข้างบ้านแล้วก็ข้างบ้านพี่ก่อนซะด้วยสิ มันอาจจะเสียงดัง โอ้ยิงยาก โอ้ยอย่า เพื่อน เอาดิ เล่นมันเพื่อนเล่นมัน ยอมไหมล่ะยอมไหมล่ะเพื่อนกูอยู่ไหนวะ เพื่อนกูอยู่ไหนนี่หรือเปล่า เพื่อนวางระเบิดแล้วเพื่อนไปลอยเพื่อนไปลอย โอ้วิ่งตามเพื่อนนะครับ ต้องคอยดูลาดราวให้เพื่อนด้วย วิ่งไปเพื่อนวิ่งไป อ้าวหายไปไหนแล้วล่ะ เจ็บแม่พวกมึงนั่งเฝ้าระเบิดกันเลยนะไอ้ยืนเฝ้า นั่นนะ ไม่พวกมึงไม่กลัวตายนะเฮียพวกมึงนี่ยิ่งกว่าไอ้พวก วิ่งวิ่งมันจะระเบิดวิ่งที่หาย เพื่อนเล่นมันเพื่อนเล่นมัน โอ้โหทีมโอ้โหฟันด้วยดาบเฮียหยามหยามมากหยามมากอ่ะไอ้สัส หยามมากอ่ะ เดี๋ยวก่อนเพื่อนรอด้วย ไปไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันดอกไอ้เฮียนั้นไม่เดินวะ ไปเพื่อนเออ ไปไปไป โหหลานพี่ก่อนมาเรียกยาย เห็นแล้วหลานพี่กรณ์กับยายเขาเสียงดังอะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงดังวะ ต้องขออภัยในเสียงดังด้วย สัตว์เอ้ย อย่าให้แม่งวางระเบิดเอาไอ้เหี้ยวางระเบิดตอนไหนวะ สัตว์เอ้ย เหยียดแหม พวกมึงชำนาญทางกันแล้วแต่กูไม่รู้ ไอ้บอทบางทีพวกมึงก็โหดเกินไปแต่ว่าบอทอะนะครับบางทีบอทแม่งก็โหดเกินอะ ไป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  เสียงยายพี่กรณ์อาจเสียงดังนะครับไม่ต้องไปสนใจครับผมเพราะว่า อยู่หน้าห้องพอดี คุยกับหลาน ไปลุยด้วยกันเลยนี่แหละเยี่ยมต้องแยก โอ้ยโทษทีกันเอ้ยมาแล้ว อะไรวะ ไม่ตายชิบหาย โอ้โห โอ้โห โอ้ยชักเลยอะ ชักเลย แหม มาเดี๋ยวก่อนแถมให้อีกด่านหนึ่ง ปุ๊บชุบ โอ้โหเสียงดังจริงๆ เฮ้ยนั่นนะ อ๋อ โอ้โหเหี้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โหเอาละครับผมวันนี้ก็ พี่กรณ์นะครับผมก็ต้องขอกลับลาเป็นเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ บ๊ายบายจุ๊บๆนะครับผม
I'm gonna camp A. I'm gonna